เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นบริเวณป่าพีเชียใกล้ๆจุดที่ตั้งของค่ายพงไพซึ่งจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้ซากอารยธรรมโบราณของวาลเมื่อครั้งอดีตก็ได้ปรากฏขึ้นมาจากพื้นดินใต้พิภพ ซึ่งนอกจากซากอารยธรรมเหล่านี้แล้วมันยังได้นำพาความมืดและความชั่วร้ายเมื่อครั้งอดีตให้กลับมาอีกด้วยเหล่าเทพจากยุคบรรพกาลได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลพร้อมกับเฝ้ารอที่จะช่วงชิงสิ่งต่างๆที่พวกเขาคิดว่าเป็นของตนเองกลับคืนมา สวัสดีครับผมBebornIX คลิปนี้ Path of Exile บทที่ 7 ราคะบรรพกาล เอ็กไซเดินทางมาถึงค่ายสะพานหักที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปกครองด้วยหัวหน้าโจรเครทินที่เอลเมียเคยไหว้วานให้เอ็กไซออกมาจัดการเมื่อครั้งเนื้อเรื่องบทที่ 2 แต่ณตอนนี้ค่ายแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวของผู้อยู่อาศัยในค่ายพงไพเนื่องจากค่ายพงไพในตอนนี้ถูกยึดครองโดยเทพพันหน้าลาลาเขต เมื่อเดินทางมาถึงซินจะบอกกับเอ็กไซว่าดวงวิญญาณของมาริกาโลนั้นก็น่าจะหวนคืนกลับมายังสถานที่ของเขาเช่นกันแต่ทว่าด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ซินนั้นไม่อาจจะตรวจหาการคงอยู่ของวิญญาณมาริกาโลได้เขาจึงขอให้เอ็กไซนั้นไปตามสืบหาเบาะแสของมาริกาโลจากเฮเลนาที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเข้าร่วมกองสำรวจของพายตี้เพื่อตามหามรดกตกทอดของมาลาไคซึ่งนั่นอาจจะทำให้เธอรู้อะไรบางอย่างในเรื่องนี้ และก่อนที่เอ็กไซจะออกตามหาเบาะแสของมาริกาโลนั้นเวเลมจะขอให้เขาตามหาจี้เงินที่เก็บรูปภรรยาของเขาเอาไว้ในนั้นซึ่งเวเลมก็ไม่แน่ใจนักว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ตัวเขาเองก็ได้ฝังมันเอาไว้บริเวณค่ายสะพานหักนี่แหละโดยเวเลมนั้นต้องการเพียงแค่จี้เงินเท่านั้นสมบัติอื่นๆภายในหีบนั้นตัวเขานั้นบอกเองว่าอยากหยิบอะไรก็หยิบไปซึ่งหลังจากรับคำขอจากเวเลมแล้วเอ็กไซก็ได้เข้าไปในค่ายสะพานหักเพื่อหาเบาะแสของมาริกาโลและถามไถ่ถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของชุมชนซึ่งคนแรกที่ทักทายกับเอ็กไซนั้นก็คือเอลาเมียโดยเขาจะบอกว่าดูเหมือนเอ็กไซนั้นจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่พวกเขาคับขันอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งยังบอกอีกว่าแต่ตอนนี้เหล่าเทพชั่วร้ายในอดีตกาลต่างพากันทยอยตื่นขึ้นมาอาละวาดไปทั่วเวแคสแต่กลับกันพระเจ้าของเขาอย่างอินโนเซนต์กลับนิ่งดูดายราวกับหินรองใต้เท้า ตรงนี้ก็อยากจะบอกเอลาเมียนะครับว่าพระเจ้าของเขานั้นโดนน้องชายมันเหยียบตายคาเท้าไปแล้ว ซึ่งเอลเมียนั้นจะเล่าต่ออีกว่าในตอนนี้กูดนั้นถูกทำให้กลายเป็นร่างสถิตของเทพพันนาลาลาเขตไปแล้วจากการที่เขาได้สัมผัสกับวัตถุโบราณที่ปรากฏขึ้นมาหลังจากแผ่นดินไหวซึ่งในเรื่องนี้เอลเมียจะขอให้เอ็กไซช่วยจัดการกับลาลาเขตเพราะจากบันทึกของวาวที่ลอยมาเกยที่ชายฝั่งได้บันทึกเอาไว้ว่าลาลาเขตนั้นเป็นเทพที่เลื่องชื่อในการควบคุมและกดขี่ผู้คนของมันซึ่งตัวของเอลเมียนั้นไม่ต้องการให้เทพนั้นมาปกครองพวกตนซึ่งวิธีการในการจัดการกับลาลาเขตนั้นก็คือการฆ่าร่างสถิตของมันซึ่งก็คือกรูทและเมื่อร่างสถิตของมันตายไปแล้ววิญญาณของเทพพันหน้าจะต้องย้อนกลับไปที่วัตถุโบราณชิ้นนั้นซึ่งนั่นจะทำให้ตัวของมันอ่อนแอลงแต่เป็นโอกาสที่จะทำลายวัตถุโบราณไปพร้อมกับวิญญาณของมัน จากนั้นเอ็กไซจะเข้าไปคุยกับเฮเลนาเพื่อถามถึงร่องรอยของมาริกาโล ซึ่งเฮเลนาจะบอกกับเอ็กไซว่ามาริกาโลนั้นได้กลับไปที่โถงแห่งบาปตามที่เอ็กไซและซินคาดการณ์กันเอาไว้ แต่ทว่าในอดีตนั้นมาริกาโลได้สร้างแผนที่จากเครื่องในของตนเอง เพื่อที่จะสร้างโลกมิติใบเล็กของเขาเอาไว้ใช้สำหรับหลบภัย ซึ่งในอดีตโวนั้นพยายามที่จะทำลายแผนที่ของมาริกาโล แต่เขาก็ทำลายไม่สำเร็จ เขาจึงตัดสินใจที่จะฝังแผนที่ของมาริกาโลเอาไว้ในเฟลชาย ซึ่งหากต้องการจะเปิดทางไปหามาริกาโลนั้น เอ็กไซจำเป็นที่จะต้องตามหาแผนที่ของมาริกาโลให้เจอเสียก่อน นอกจากนี้เรื่องราวของกรูดนั้นเฮเลนาจะเล่าให้เอ็กไซฟังว่า เมื่อครั้งที่วัตถุโบราณได้ปรากฏขึ้นมานั้น เธอขอร้องให้กรูดนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน ซึ่งกรูดนั้นก็ไม่ได้ทำตามที่เฮเลนาขอแต่อย่างใด เพราะเขาต้องการที่จะรู้ว่าวัตถุชิ้นนี้นั้นจะเป็นภัยต่อผู้คนในชุมชนหรือไม่ ซึ่งทันทีที่เขาสัมผัสเข้ากับมัน กรูดก็ได้ถูกสิงสู่ด้วยลาลาเขตและเริ่มทำการเข่นฆ่าผู้คนรอบๆตัวเขา ซึ่งเฮเลนาจะบอกกับเอ็กไซว่ากรูดของเธอนั้นได้ตายไปแล้ว และขอให้เอ็กไซนั้นช่วยทำลายวิญญาณร้ายที่ควบคุมร่างของสามีเธอให้ที ตรงนี้เผื่อใครงงนะครับว่ามันไปได้กันตอนไหน ก็น่าจะช่วงที่เราวิ่งเนื้อเรื่องบทที่ 3-6 นั่นแหละครับ แม่ตอนแรกจะควักหัวใจส่งให้พวกแบ็กการ์ดไปไปมาๆไงจับเขาทำเมียล่ะครับพี่ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีการยืนยันจากตัว NPC นะครับ แต่ผมตีความเอาจากบทสนทนานี้ครับ
I'm aware that you and Greust had something of a commercial relationship prior to his accident. As is the Azmeri custom, Greust's few possessions have now passed to me.
เห็นไหมถ้าไม่ใช่สามีภรรยากัน สมบัติก็ไม่น่าจะตกเป็นของเฮเลนานะครับ สำหรับเรื่องราวของลาลาเขตนั้นได้มีบันทึกเอาไว้ในหอสมุดของเทโอโพลิส เมืองหลวงของโอไลอาร์ที่บันทึกเอาไว้ว่าลาลาเขตนั้นเป็นเทพที่หมกมุ่นอยู่กับการปกครอง โดยเฉพาะความพยายามในการควบคุมมนุษยชาติ ซึ่งตัวของลาลาเขตนั้นเคยได้ปกครองเมืองเมืองหนึ่งที่โชคร้ายของอารยธรรมวาวเมื่อครั้งอดีต ในสมัยนั้นลาลาเขตได้ทำการทดลองอะไรบางอย่างที่เกือบจะทำให้ประชาชนของเขาเกือบจะสูญพันธุ์จนตัวของลาลาเขตนั้นถูกบังคับให้จับตัวชาวแอสเมรีดั้งเดิมสมัยนั้นมาเป็นทาสเพื่อเพิ่มจำนวนประชากรในการปกครองของเขา ตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คาดว่าชาวเอสเมรีดั้งเดิมที่ถูกพูดถึงนี้ น่าจะหมายถึงชาวเอสเมรีกลุ่มที่ไม่ได้ทำการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาววาว แต่เป็นชาวเอสเมรีที่ใช้ชีวิตโดยวิธีดั้งเดิมของชาวเอสเมรีไม่ใช่วัฒนธรรมผสมแบบชาวเอสเมรีที่ติดต่อกับพวกวาว ซึ่งจากคำบอกเล่าของซินนั้นลาลาเขตนั้นเป็นเทพเจ้าแห่งการหลบซ่อน ในขณะที่เทพองค์อื่นๆนั้นทำการออกรบฆ่าฟันเพื่อขยายอำนาจ ลาลาเขตนั้นกลับหลบซ่อนอยู่บนบัลลังก์แห่งเงามืดของเขาและเนื่องด้วยลาลาเขตนั้นเป็นคนโหดเหี้ยม เจ้าเล่ห์แบบหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ตัวของลาลาเขตนั้นก็มีจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเขาอยู่ ซึ่งนั่นก็คือตัวของเขานั้นเป็นคนที่ขี้กลัวและหวาดระแวงเป็นอย่างมาก ซึ่งความกลัวในการไขว่คว้าได้หลายอย่างมาครอบครอง แล้วสูญเสียมันไปในท้ายที่สุด ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ลาลาเขตนั้นไม่เคยก้าวออกมายังฉากหน้าของการฆ่าฟันเฉกเช่นทวยเทพองค์อื่นๆ โดยหลังจากที่คุยกับเฮเลนาจบ ยีน่าจะบอกกับเอ็กไซว่าเธอเห็นเงาสีดำคอยตามติดตัวของเอ็กไซอยู่ ซึ่งเงาสีดำที่ว่านี้มีอายุเก่าแก่กว่าตัวของจิตวิญญาณของยีน่าอีกด้วย ซึ่งนั้นทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่ด้วยการคุ้มครองของจิตวิญญาณที่อยู่กับเธอทำให้เธอยังสามารถที่จะยืนหยัดต่อหน้าเอ็กไซได้รวมถึงจิตวิญญาณของยีน่านั้นก็ได้บอกกับเธอเอาไว้ว่าเงาสีดำนี้ไม่ใช่ศัตรูของพวกเธอ ซึ่งนั่นทำให้ยีน่าคลายความกดดันไปได้ นอกจากปัญหาเรื่องที่กู๊ดโดนลาลาเขตสิงสู่แล้ว ในชุมชนแห่งนี้ยังมีอีกปัญหาหนึ่งซึ่งนั่นก็คือ ตัวของซิลนั้นได้หายตัวไปในช่วงเวลาหลังจากเหตุการณ์ของกู๊ดได้ไม่นาน ตรงนี้เอลาเมียจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาหลังมานี้ซิลเริ่มจะละเมอเพ้อพกอะไรบางอย่างในยามค่ำคืน จากนั้นก็กลายเป็นว่าตัวของซิลนั้นเดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อหาวัตถุโบราณที่มีลักษณะเป็นแมงมุม ซึ่งหลังจากที่ซิลได้มันมา เขาก็ทุ่มเวลาไปกับการศึกษาวัตถุโบราณชิ้นนั้น พร้อมกับการฝึกท่องอาขยานในภาษาวาว จากนั้นในคืนหนึ่ง เขาก็รวบรวมสิ่งของของเขาและหายเข้าไปในป่าตอนมืดค่ำ ทางด้านยีน่าจะบอกกับเอ็กไซว่า ตัวเธอนั้นจับตาดูซิลมาหลายวันแล้ว ตัวเขานั้นพูดพึมพำอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่มีคำตอบจากผู้ใด จิตวิญญาณของยีน่านั้นได้เตือนตัวเธอว่า ตัวของซิลนั้นมีบางอย่างที่ผิดปกติ และบอกให้ยีน่าอย่าได้เข้าไปใกล้ตัวเขา ซึ่งนั่นทำให้ตัวของยีน่านั้นค่อนข้างที่จะรู้สึกเจ็บปวด เพราะเธอและซิลนั้นเป็นเพื่อนกันมานาน แต่ตัวของเธอนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเชื่อในจิตวิญญาณที่กระซิบบอกเธอ นอกจากนี้ยีน่ายังบอกอีกว่า ตัวของเธอนั้นมักจะฝันถึงซิลว่าตัวของซิลนั้นถูกจับไว้บนใยแมงมุมขนาดใหญ่ ที่ตัวใยนั้นเต็มไปด้วยกองกระดูกมากมายที่เธอไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งยีน่าจะขอร้องเอ็กไซว่าถ้าหากได้พบกับซิลก็ขอให้เอ็กไซนั้นช่วยเหลือเขาออกมาจากใยแมงมุมนั่น ก่อนที่ตัวของซิลจะกลายเป็นหนึ่งในกองกระดูกนั้น เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกอย่างจนครบแล้ว เอ็กไซก็ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเฟลชายในทันที ซึ่งก่อนหน้านั้น เอ็กไซต้องแวะตามหาจี้ห้อยคอของเวเลมตามที่ได้รับปากเอาไว้ ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปยังเฟลชายเพื่อตามหาแผนที่ของมาริกาโล และเมื่อได้แผนที่มาแล้ว จุดมุ่งหมายต่อไปของเอ็กไซก็คือโถงแห่งบาป สถานีวิจัยของมาริกาโลเมื่อครั้งอดีต เอ็กไซทำการสำรวจโถงแห่งบาปชั้นแรกจนทั่ว และได้พบเข้ากับซิลที่บริเวณเครื่องเปิดแผนที่ ซึ่งซิลนั้นจะขอร้องให้เราช่วยจัดการกับแมงมุมสัตว์เลี้ยงของมาริกาโลที่มีชื่อว่าความตายสีดำและนำพิษสีดำของมันกลับมาให้เขาหลังจากที่ฆ่ามันสำเร็จ ก่อนจะไปกันต่อนะครับ มาถึงตรงนี้ผมขอพูดเรื่องที่ผมพูดค้างเอาไว้เมื่อตอนที่ผมทำคลิปบทที่2นะครับ ที่ผมสงสัยว่าดูตัวของซิลนั้นจะรู้เรื่องราวทุกอย่างไปหมด ตั้งแต่การที่ให้เราไปหาลิ่มของมาริกาโลมาให้เขา แล้วจู่ๆเขาก็ยกมันให้กับเอ็กไซราวกับว่าตัวเขานั้นรู้อยู่แล้ว ว่าสิ่งของเหล่านี้สามารถใช้ทำอะไรได้ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นแค่การคาดเดาของผมนะครับ แต่ผมคิดว่าตัวของซิลนั้นน่าจะมีความสามารถคล้ายๆกับยีน่านั่นก็คือการรับฟังเสียงของอะไรบางอย่าง ที่คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งสำหรับสิ่งที่ซิลได้ยินนั้น ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้เขารับรู้เรื่องราวของสิ่งของ หรือไม่ก็เหตุการณ์ต่างๆในอดีต และแน่นอนว่าจากความสามารถนี้ทำให้ซิลนั้นอาจจะสามารถติดต่อกับบางสิ่งบางอย่าง ที่หลับไหลอยู่บริเวณรอบๆนี้ ก่อนที่พวกมันจะตื่นขึ้นมาในภายหลังก็เป็นได้ ซึ่งเมื่อสิ่งเหล่านั้นตื่นขึ้นมา มันก็อาจจะต้องการหาคนที่ช่วยมันฟื้นฟูพละกำลังก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนครับหวยก็ตกไปอยู่ที่ตัวของซิลแต่ถึงยังไงตรงนี้มันก็เป็นแค่การคาดเดาของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งซิลในตอนนี้อาจจะไม่ได้คิดอะไรแบบที่ผมคิดก็เป็นได้ หลังจากที่ฟังคำขอของซิลจบ เอ็กไซก็ได้ใช้เครื่องเปิดแผนที่ เปิดประตูมิติมุ่งสู่สถานที่หลบภัยของมาริกาโลจนกระทั่งได้เผชิญหน้ากับตัวของมาริกาโลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ของมาริกาโลทั้งความตายสีดำและฟิเดลิทัสก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย ซึ่งสุดท้ายก็เป็นเอ็กไซที่สามารถโค่นมาริกาโลลงได้ ซินจะปรากฏตัวออกมาดูดวิญญาณของมาริกาโลอีกเช่นเคย จากนั้นเขาจะบอกว่ายังเหลือโดเอดีอีกคนหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์ที่วิปลาสที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ทั้ง 3 ของมาลาไค
Our brutal construction nears completion, and now only the wretched Doedre Darktongue remains. Unlike her compeers who, in undeath, have yearned for the familiar, Doedre appears drawn to the old wounds of calamity. The cataclysm took San and left much that a parasite like Doedre might enjoy.
จากนั้นเอ็กไซจะนำพิษสีดำจากความตายสีดำมามอบให้กับซิล ซึ่งตัวของซิลนั้นจะบอกกับเอ็กไซว่าเขาจะนำพิษนี้ไปทำน้ำยาพิเศษเอาไว้ให้ใครบางคนที่เขาเรียกว่าเธอ เพื่อที่จะให้เธอดื่มในตอนที่เธอลืมตาตื่นขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นของที่เขามอบเป็นของขวัญแต่งงานระหว่างเขากับเธอ พร้อมกับเชิญชวนให้เราไปร่วมงานแต่งงานของเขากับเธอคนที่ว่าอีกด้วย จากนั้นซิลจะทำการมอบกุญแจออบซิเดียนที่เอาไว้ใช้ในการปลดม่านอาคมทางลงไปชั้นที่ 2 ของโถงแห่งบาปเพื่อการค้นหาเส้นทางลับสำหรับเดินทางไปยังค่ายพงไพร เมื่อเอ็กไซกลับไปยังค่ายสะพานหักแล้วกลับไปเล่าเรื่องที่เขาเจอซิลที่โถงแห่งบาปให้กับเอลเมียฟัง เอลเมียนั้นจะตกใจที่ซิลนั้นต้องการที่จะแต่งงานกับอาราคารี ซึ่งอาราคารีที่ว่านี้ก็คือเธอที่ซิลพูดถึงนั่นแหละครับ ซึ่งในเรื่องนี้เอลเมียรู้ได้ไงนั้น ก็คงเป็นเพราะที่ซิลบรรยายมานั้น มันเป็นลักษณะเฉพาะของแมงมุมนั่นแหละครับ และถ้าเทพองค์ใดที่ทำให้นึกถึงแมงมุม ก็คงจะหนีไม่พ้นอาราคารี อาราคารีนั้นเป็นเทพีแห่งอารยธรรมวาว เป็นเทพแห่งการเจริญพันธุ์ เป็นการรวมตัวกันระหว่างเพศและความตายอันน่าสะพรึง ร่างปกติของเธอนั้นเป็นแมงมุมยักษ์ แต่อาราคารีนั้นมักแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อเอาไว้ล่อมนุษย์ให้มาร่วมรักกับเธอ ซึ่งหลังจากที่เสร็จสมอารมณ์หมายแล้ว ตัวของเธอนั้นจะทำการดูดดื่มของเหลวในร่างกายของผู้ร่วมเตียงกับเธอจนแห้ง จากนั้นสาวกของเธอจะนำซากศพเหล่านั้นไปประดับที่วิหารของเธอ ซึ่งตรงนี้เอเลเมียเกรงว่าซิลนั้นจะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน จึงได้พยายามที่จะแต่งงานกับเธอ ทางด้านของยีน่านั้น เธอจะขอร้องให้เราตามหาสถานที่ของวิหารอาราคารี เพื่อที่ทำการช่วยเหลือซิลออกมาจากเทพแห่งราคะ ซึ่งเธอจะบอกว่าตอนนี้ดวงตาของซิลนั้นมืดบอดไปด้วยความปรารถนาแห่งกามอารมณ์ จึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเอ็กไซและตัวเธอ จากข้อมูลที่ได้มาดูเหมือนว่าเทพแห่งราคะอาราคาลีนั้น จะเป็นเทพที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เพราะจากคำให้การของหนึ่งในเหยื่อของเธอแล้ว ผมคิดว่าตัวของอาราคาลีนั้นไม่ธรรมดาครับ
A temptress and a predator. Vaal legends say she crawled up from the blackest of pits during the creation of the world. No, her beginnings were far more mundane. A mortal harlot whose endless lust for loin and lecherous delight saw her transformed into the very image of her dark desires. The Spinner of Shadows, they once called her. She sees herself as a regular goddess of love, and has the romantically forged temple to prove it. That's where you'll find her. Yet there's little romance to the lady herself. At least, I doubt the corpses that now embrace her carapace would think so. Answering the call of a royal invitation, I visited the Spinner of Shadows as an emissary for a small and fragile alliance of gods. Mostly weak deities huddling together in terror of being consumed by their greatest. At this time, Queen Arakaali ruled an empire, and so invited me to gaze upon her mighty works with appropriate wonder. If I'd looked past this pretense, I may have chanced to see her hidden desire to have me share her bed. For years I lay trapped in her webbed sheets. Some days she enjoyed my prowess. Other days we enjoyed each other. Yet this illusion of love and leisure simply veiled the morbid reality that I was not free to leave. I languished under her bewitching spell until the day the spider was betrayed by her own flies and sealed within that temple of her own fevered making.
เห็นมาขนาดซินยังพลาดท่า ผมว่าอาราคาลีนี้เป็นเทพที่ประมาทไม่ได้เลยนะ ขนาดซินที่ว่าแน่นักแน่หนาอย่าโดนอาราคาลีปล้ำเจจะรับผิดชอบยังไงครับ โดยวิหารของอาราคาลีนั้นตั้งอยู่ในซากวิหารของนครวาวทางเหนือของป่า ซึ่งการจะไปถึงที่นั่นนั้นจำเป็นจะต้องเดินทางผ่านค่ายพงไพรที่ลาลาเขตปกครองอยู่ ดังนั้นเรื่องเร่งด่วนที่จำเป็นในตอนนี้ก็คือการจัดการกับลาลาเขต เอ็กไซเดินทางลงไปยังชั้นที่ 2 ของโถงแห่งบาปก่อนที่ใช้เส้นทางลับในการเดินทางผ่านรังของสัตว์หลายสีขาวที่เอ็กไซเคยสังหารไปเมื่อตอนเนื้อเรื่องบทที่ 2 ก่อนที่ออกเดินทางไปยังป่าตะวันออก เพื่อเข้าสู่ค่ายพงไพรแต่เมื่อมาถึงตัวของค่ายแล้วเอ็กไซจะเข้าปะทะกับกลุ่มลูกสมุนของลาลาเขตก่อนที่ตัวของเทพพันหน้าจะปรากฏตัวออกมาสู้กับเรา โดยใช้ร่างกายของกู๊ดในภายหลัง ซึ่งหลังจากที่เอาชนะลาลาเขตได้แล้วซินจะทำการดูดไอวิญญาณพร้อมกับทำลายวัตถุโบราณที่เป็นที่สถิตของลาลาเขตทันที
When you try to control everything, you ultimately control nothing. Ralakesh has never quite been able to grasp that concept.
ซึ่งหลังจากที่จัดการทั้งกู๊ดและลาลาเขตลงได้เฮเลนาจะขอบคุณเราที่ช่วยปลดปล่อยสามีของเธอให้เป็นอิสระจากเทพพันหน้า โดยเฮเลนานั้นจะมีคำขอร้องอีกเรื่องหนึ่งกับเอ็กไซนั่นก็คือที่ป่าทางเหนือมีสถานที่รำลึกถึงชาวแอสเมรีที่เสียชีวิตไปแล้ว และเอาไว้สำหรับส่งวิญญาณของชาวแอสเมรีให้ไปสู่สุคติ ซึ่งถึงแม้ว่าร่างกายของกู๊ดนั้นจะสูญหายไปแล้วในการต่อสู้ที่ผ่านมา แต่ตัวของเขานั้นก็ได้ทิ้งสร้อยที่ตนใส่อยู่เป็นประจำให้กับเฮเลนา ก่อนที่ตัวของเขานั้นจะถูกลาลาเขตเข้าสิงราวกับว่ากู๊ดนั้นรู้ตัวอยู่ก่อนแล้วว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวของเขา ซึ่งเฮเลนาจะขอร้องให้เอ็กไซนั้นนำสร้อยคอของกู๊ดไปวางไว้ที่สถานที่แห่งนั้น เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของกู๊ดให้ไปสู่สุคติ และก่อนที่จะเดินทางกันต่อ เวเลมจะบอกกับเอ็กไซว่าตัวเขานั้นเริ่มที่จะคิดถึงหลานสาวของเขาเสียแล้ว และต้องการที่จะไปพบเธอในเร็วๆนี้ แต่ตัวของเขานั้นไม่ได้ต้องการที่จะไปพบหน้าเธอมือเปล่า เวเลมจึงขอร้องให้เราตามหาสร้อยคอที่มีชื่อว่าดวงดาวแห่งคิชาราซึ่งเป็นสร้อยคอของนักเดินเรือชาววาวที่เดินทางไปทั่วท้องทะเล โดยการนำทางของเข็มทิศนามว่าดวงดาวแห่งคิชาราที่เวเลมมักจะเล่าเรื่องราวของเธอให้ลิลลี่ฟังเมื่อสมัยที่เธอยังเป็นเด็ก ดังนั้นเวเลมจึงต้องการดวงดาวของคิชาราเพื่อเป็นของขวัญในการพบหน้าหลานสาวของเขา ในตำนานว่ากันว่าคิชาร่านั้นมีปัญหากับราชินีอัสซิลีจนถึงขั้นเกือบจะทำให้เธอถูกอัสซิลีสั่งประหาร ซึ่งอัสซิลีนั้นก็เลยทำการยึดเรือของเธอเอาไว้ ก่อนที่จะทำการจับลูกเรือของเธอไปเป็นเครื่องสังเวย ซึ่งนั้นทำให้ตัวของคิชาร่านั้นต้องหลบซ่อนจากสายตาของอัสซิลี คิชาร่านั้นหลบหนีออกจากจักรวรรดิวาวได้เป็นผลสำเร็จ แต่ก่อนที่เธอจะหนีไปได้ เธอได้ฝังดวงดาวของคิชาร่าของเธอเอาไว้ในที่ไหนสักแห่งในนครวาวที่ได้ปรากฏขึ้นมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวบริเวณป่าทางเหนือ และเหตุผลที่เธอทำแบบนั้นก็คงเป็นเพราะหากการหลบหนีของเธอผิดพลาด ดวงดาวแห่งคิชาร่าจะได้ไม่ตกอยู่ในมือของอัสซิลี เนื่องจากไม่มีใครรู้ว่าหากอัสซิลีได้รับมันไป จะมีเรื่องเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ซึ่งหลังจากที่รับปากเวเลมแล้ว ซินจะมีเรื่องด่วนแจ้งให้เราทราบ ซึ่งเรื่องด่วนที่ว่านั้นก็คือกรัตเทาพระมารดาผู้สิ้นหวัง เทพีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นราชินีปกครองอาณาจักรแห่งหนึ่ง ที่ถูกพวกวาวทำลายล้างอาณาจักรจนสูญสิ้น แล้วนำศพลูกหลานของเธอมากองแทบเท้าทำให้เธอมีแต่ความคิดที่จะทำลายล้างเหล่าผู้ที่เข่นฆ่าลูกหลานของเธออยู่ตลอดเวลา แต่ในความจริงนั้นโหดร้ายกว่านั้น เรื่องราวของกรัตเขานั้นจะโทษพวกวาวก็ไม่ได้ เพราะคู่กรณีของเธอในครั้งนี้ก็คือแมงมุมแห่งราคะอาราคารีโดยเหตุที่ว่าลูกหลานของเธอนั้นรู้สึกหวาดกลัวพลังและอำนาจของเทพีแมงมุม เกรงกลัวว่าวันหนึ่ง เธอจะนำเภทภัยมาสู่พวกเขา จึงวางแผนร้ายที่จะกำจัดอาราคารีให้สิ้นซาก แต่ด้วยเหตุนี้ทำให้เทพีแห่งราคะเกิดพิโรธทำการฆ่าล้างลูกหลานของกรัตเขาจนหมดสิ้น โดยหลังจากที่ลูกหลานของเธอถูกฆ่าตายจนหมดสิ้นแล้ว กัดเขาก็ได้หนีไปยังทางเหนือจนได้พบกับผู้ลี้ภัยที่รอดชีวิตจากการกวาดล้าง แต่ทว่าเหล่าผู้ภักดีต่อเธอนั้นต้องการจะสร้างราชินีของพวกเขาให้เป็นอาวุธ และเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการล้างแค้น พวกเขาบ่มเพาะความเจ็บปวดและความโศกเศร้าของเธอ ให้กลายเป็นความเกลียดชัง เปลี่ยนความเกลียดชังให้กลายเป็นความรุนแรง กรัดเขากลายเป็นสัตว์เดรัจฉานที่รูปร่างคล้ายกับหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เหล่าผู้ดูแลของเธอประเมินความเจ็บปวดของเธอต่ำเกินไป กรัดเขาหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความภักดีของพวกเขา กลายเป็นสัตว์ร้ายที่ออกเข่นฆ่าสังหารผู้คนรอบๆจนตายสิ้น ก่อนที่เธอนั้นจะยกตนกลายเป็นทวยเทพได้สำเร็จ เอ็กไซเดินทางต่อไปยังป่าทางเหนือเพื่อตามหาวิหารของอาราคาลีต่อ ก่อนที่จะแวะไปยังสถานรำลึกของเอสเมรีและนำสร้อยคอของกู๊ดไปวางไว้ เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของเขาให้ไปสู่สุคติ จากนั้นก็ออกเดินทางไปยังป่ารกชัดสยอง เพื่อตามหากรัดเข้าและทำการกำลาบเธอ ซึ่งในระหว่างทางนั้นเอ็กไซก็ได้ค้นพบไฟหิ่งห้อยทั้ง 7 ดวงโดยบังเอิญ เอ็กไซค้นหารังของกัดเข้าจนเจอ ก่อนที่จะเข้าปะทะและทำการกำราบเธอลงได้ในท้ายที่สุด
The tragedy is that our world, our kind, may turn something as pure and honorable as a mother's love into such a vicious weapon of wrath and butchery. I only hope that Grathkul will find her children, happy in her arms in the realms beyond.
ซึ่งเมื่อเอ็กไซกลับไปยังค่ายสะพานหัก เขาจะนำดวงไฟหิ่งห้อยทั้ง 7 ไปพบกับยีน่า ซึ่งยีน่าจะบอกกับเอ็กไซว่าให้เขานำไฟหิ่งห้อยพวกนี้ไปพบกับเธอที่หน้าทางเข้าวิหารของอาราคาลี โดยหลังจากนี้จะเป็นการเดินทางรวดเดียวของเอ็กไซเพื่อมุ่งหน้าไปยังนครวาว ที่เป็นที่ตั้งของวิหารอาราคาลี ซึ่งในระหว่างทางนี้เอ็กไซก็ได้ตามหาดวงดาวของคิชาร่าตามคำขอของเวเลมจนเจอ ก่อนที่จะมุ่งหน้าสู่นครวาวและมุ่งไปยังจุดสุดท้าย วิหารอาราคาลี เมื่อมาถึงด้านหน้าของวิหาร ยีน่าจะรับดวงไฟหิ่งห้อยทั้งหมดของเราไป พร้อมกับบอกว่าอย่าตกใจที่ร่างกายของเธอนั้นเปลี่ยนไป เพราะไม่ว่ายังไง เธอก็ยังเป็นยีน่าที่เอ็กไซรู้จัก จากนั้นร่างกายของเธอจะอาบไปด้วยเปลวเพลิง แล้วร่างกายของเธอก็ค่อยๆ กลายเป็นจิ้งจอกเพลิง ก่อนที่จะทำการเผาใยแมงมุมที่ปิดทางเข้าวิหารไว้จนหมด แล้วจึงวิ่งนำเอ็กไซเข้าไปในวิหาร ซึ่งตรงนี้สารภาพตามตรงนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหิ่งห้อยพวกนี้ถึงทำให้ยีน่ากลายเป็นจิ้งจอกได้ แต่ถ้าจะให้ผมเดาก็คือ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของจิตวิญญาณที่ยีน่ามักเอ่ยถึงอยู่ประจำนั่นแหละครับ แต่ถ้าจะให้เดาอีกต่อหนึ่ง ผมคิดว่าจิตวิญญาณที่ยีน่าพูดถึงนี้น่าจะเป็นเทพเหมือนกับพวกซินนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเป็นเทพที่อ่อนแอมากๆ จึงต้องอาศัยอยู่ในร่างกายของคนอื่นเหมือนกับอินโนเซนต์ในตอนนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องหวังกันว่า มันคงจะไม่แหวกร่างกายของยีน่าออกมาตอนที่มันแข็งแรงพอแล้วนะ
My bride has arrived, Exile. I hope you brought a wedding gift.
เอ็กไซบุกตะลุยไปจนถึงส่วนที่ลึกสุดของวิหาร ที่จุดนี้ซิลก็ได้มารอเอ็กไซอยู่ก่อนแล้ว พร้อมกับแนะนำเจ้าสาวของเขา ซึ่งนั่นก็คือเทพแมงมุมแห่งราคะอาราคาลี ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ ยีน่าในร่างจิ้งจอกเพลิงจะช่วยเราในการต่อสู้ด้วย และจากตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างดีว่าอาราคาลีนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆก็เก่งกว่าซัวกอตแน่ๆ เพราะจำเป็นต้องให้เอ็กไซและยีน่าช่วยกันลุมถึงจะล้มเธอลงได้ซึ่งเมื่อการต่อสู้ดำเนินไปสักพัก เมื่อตอนที่อาราคาลีได้รับบาดเจ็บมากๆเข้า เธอก็จะหันหน้าไปเขมือบซิลเป็นอาหาร เพื่อใช้ในการฟื้นฟูร่างกายของเธอ และเข้าปะทะกับเอ็กไซและยีน่าอีกครั้ง แต่ทว่าสุดท้ายก็เป็นเอ็กไซที่ร่วมมือกับยีน่าจนสามารถปราบเธอลงได้ และนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกที่เอ็กไซต้องยืมกำลังคนอื่นในการกำจัดเทพ และก็อย่างเช่นเคย เมื่อปราบอาราคาลีลงได้ ซินก็จะปรากฏตัวออกมาดูดซับไอวิญญาณเทพจากร่างกายของเธอ พร้อมกับเสนอพลังของเทพให้เราเพิ่มอีกนิดหน่อย ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายของเรานั้นค่อยๆพัฒนาเข้าใกล้ความเป็นเทพอีกนิดนึงแล้วก็ได้
Many an artist of Azmerian descent has engaged in the sad worship of that sultry arachnid. But you looked in those hypnotic eyes and then ripped them out. She lies in her bed of sordid memory, alone.
ส่วนทางด้านของยีน่านั้น เธอก็ได้กลับคืนร่างเดิมหลังจากที่ทำการปราบอาราคาริลงได้แล้ว เธอจะบอกกับเอ็กไซว่าจิตวิญญาณของเธอนั้นพอใจกับผลงานของพวกเขาและเธอเป็นอย่างมาก รวมถึงพอใจในเพื่อนตัวประหลาดของเอ็กไซด้วย มันว่าซินเป็นตัวประหลาดว่ะ ซึ่งยีน่าจะตั้งคำถามกับเอ็กไซว่าเหตุใดเทพอย่างซินนั้นจึงต้องคอยช่วยเหลือเอ็กไซด้วย และคำตอบนั้นก็เป็นคำตอบที่เอ็กไซจะต้องตอบตัวเองให้จงได้ ตรงนี้เผื่อใครงงนะครับ คือความคิดของคนในเกมนั้น การที่เทพจะลงมือช่วยเหลืออะไรใคร มักจะมีข้อเรียกร้อง แผนการ หรือเป้าหมายบางอย่างอยู่เสมอ ซึ่งยีน่านั้นก็พยายามจะเตือนให้เอ็กไซนั้นระวังตัว ในการมีเทพเจ้าอยู่ข้างๆนั่นแหละครับ ซึ่งหลังจากที่คุยกับยีน่าเสร็จแล้วเอ็กไซจะออกเดินทางต่อเพื่อตามหาดวงวิญญาณดวงสุดท้ายของลูกศิษย์มาลาไค ซึ่งนั่นก็คือโดเอดรีที่ตอนนี้ได้ทำการหลบซ่อนอยู่ณเมืองซาน อดีตเมืองหลวงแห่งจักรวรรดินิรันดร์ จบแล้วครับสำหรับเนื้อเรื่อง Path of Exile บทที่ 7 ตอนแรกที่วิ่งเก็บเนื้อเรื่องบทนี้ เกมมันก็ไม่ยาวอะไรมากนะทำไมเวลาเขียนสคริปต์เขียนไปเขียนมามันดันยาวซะงั้น แต่ถึงยังไงเนื้อเรื่องบทนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ผมรู้สึกสนุกมาก ถึงแม้มันจะไม่มีดราม่าบีบหัวใจแบบบทที่แล้วก็ตาม แต่ก็บอกกันตามตรง หลังจากที่ผ่านเรื่องของเนซ่ามาแล้ว ต่อจากนี้ตัวละครในใต้ผมก็ช่างแล้วครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ หรือจะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ไม่ว่ากัน ไปกดไลค์เพจผมด้วยก็ได้ และสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ